ค่ะ แล้วเราก็มาดูแผนที่ 2 กันนะคะ แผนที่2เนี่ยก็จะเป็นค่าห้อง 2,000 ต่อคืนค่ะ ส่วน ICU นะคะ จะเป็นค่าห้อง 12,000 บาทต่อคืนค่ะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ ครั้งละไม่เกิน 35,000 ค่ะ ค่ายากลับบ้านครั้งละ 5,000 นะคะ และค่าพยาบาลอุบัติเหตุนะคะ ฉุกเฉินนะคะ จะเป็นครั้งละ 8,000 บาทค่ะ ส่วนค่าแพทย์เช่นเดิมค่ะ เหมาจ่ายเลยนะคะ ค่าแพทย์ตามจริงค่ะ และส่วนค่าผ่าตัดนะคะ ก็เหมาจ่ายค่ะ สูงสุดนะคะ ต่อครั้งที่รักษาไม่เกิน 300,000 บาทนะคะสำหรับแผนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงจะเบิ้ลค่ารักษาพยาบาลให้เป็น 2 เท่าเช่นเคยค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าแผนประกันแบบนี้ดีแบบนี้นะคะ ว้าวๆแบบนี้เลยสำหรับคนที่อายุ 35 ปี ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เบี้ยประกันเพียงแค่ 9,300 บาทเท่านั้นค่ะ และผู้หญิงนะคะ เบี้ยประกันเพียงแค่ 11,700 บาทค่ะ ว้าวแล้วใช่ไหมคะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เบี้ยประกันแบบนี้นะคะ หาจับจองได้เลยเพราะว่าคุ้มครองยาวนานถึง 99 ปีค่ะ
Wow.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ